สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมานำเสนอเมนูไส้กรอกเฟรนช์ฟรายนะคะ วันนี้นะคะ เราใช้ไส้กรอกแดงที่ไม่ใช่รสนมกลิ่นเนยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไส้กรอกแดงธรรมดาเลยเนี่ยค่ะ วันนี้ที่เราซื้อมาทั้งหมดที่เห็นนี่ก็ประมาณ 1 กิโลนะคะ เราไปเห็นคลิปคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ท่านขายไส้กรอกเฟรนช์ฟรายอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 98 ค่ะ แต่เราก็ยังไม่มีโอกาสไปอุดหนุนคุณลุงเลยนะคะ แต่ว่ามองแล้วน่าทานมากๆ เราก็เลยลองมาทำทานกันค่ะ ก็ให้เรานำไส้กรอกนะคะ มาหั่นให้เป็นบางๆนะคะ ความหนาบางของไส้กรอกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะเราเห็นที่คุณลุงขายเนี่ยเขาจะมีเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์1ก็จะบางเฉียบเลยเบอร์2ก็จะหนาขึ้นมานิดนึง แต่อันนี้วันนี้เราทำทานเองนะคะ เราก็พยายามหั่นให้บางที่สุดเท่าที่เราจะหั่นได้นะคะ ก็หั่นแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ หรือว่าหั่นแค่พอทานไว้ก่อนก็ได้นะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ กะให้น้ำมันน่ะพอมีความปุดๆขึ้นมานิดนึงก็พอนะคะ ให้ค่อนไปอ่อนมากที่สุดเลยได้ก็จะยิ่งดีค่ะ พอน้ำมันได้ที่นะคะ เราก็นำไส้กรอกใส่ลงไปนะคะ แต่ว่าเวลาเราใส่เนี่ยอย่าใส่ลงไปเยอะนะคะ ใส่ไปแค่พอประมาณพอนะคะ กะดูว่าให้พอดีกับปริมาณน้ำมันที่เราเทไว้ในกระทะนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะต้องคนตลอด ต้องค่อยๆใจเย็นๆกับเขามากๆเลยนะคะ เวลาทอดไปก็ต้องคนไปคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง 10-15 นาทีค่ะ นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวไส้กรอกเขาก็จะค่อยๆฟูขึ้นมานะคะ ฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นพักใส่ไว้ในกระชอนนะคะ อันนี้ที่เราเอาขึ้นมาพักเนี่ย อย่าไปใส่เป็นกะละมังหรืออะไร ต้องให้มันเป็นแบบกระชอนที่มันเป็นรูๆเพื่อไม่ให้ตัวเนื้อไส้กรอกเขาเนี่ยสัมผัสกับพวกน้ำมันที่ก้นภาชนะที่เราใส่นะคะ ก็คือให้ใส่เป็นกระชอนแบบนี้จะดีกว่านะคะ พักทิ้งเขาไว้รอจนเขาเย็นนะคะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดกันนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้เนี่ยก็ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าอาจจะดูว่ามี ส่วนผสมเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เราจะใช้เป็นพริกป่นนะคะ อันนี้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามเปียกครึ่งถ้วยตวง น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 150 กรัม แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ แต่อันนี้เราจะใช้เป็นลักษณะที่แบบละลายน้ำนะคะ เพื่อช่วยให้เขาให้น้ำจิ้มเขาเหนียวๆนะคะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวง น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนโต๊ะ ถ้ามีผักชีจะใช้ผักชีในการโรยหน้าเพื่อความสวยงามด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกก็คือใส่ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำส้มสายชู น้ำปลา น้ำตาล น้ำกระเทียมดอง ละลายให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไป แล้วก็ตามด้วยแป้งมันค่ะ แล้วก็จากนั้นก็คนๆเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็คนไว้เลยนะคะ ให้มันเหนียวเหนียวก่อนนะคะ เหนียวแบบนี้ค่ะ พอใช้ได้แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกเฟรนช์ฟรายเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ จะทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เราบอกไว้ หรือจะทานกับซอสมะเขือเทศนะคะ ก็อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไงลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ